สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเริ่ม ประกอบงานกันเลยครับ โดยที่เราจะเริ่มจาก เตาปฏิกรณ์ก่อนครับผม เราจะมาเริ่มประกอบตัวเตาปฏิกรณ์กันก่อนครับ ตอนนี้เราก็ ตัด หัวถังตัวนี้ออกแล้วครับต้องตัดพอดีเราไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ อันนี้ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัด ท่อเพื่อจะมา ต่อคอตัวนี้เข้ากับ แฟง4 นิ้วตัวนี้ครับผม เราก็วัดไว้แล้วครับ ท่อ4 นิ้ว 12 เซนครับผม 120 มิล เดี๋ยวเราจะมา ตัดท่อกันก่อนครับ